สีที่ไม่ควรมี ฉันชื่อใบมิ้น อายุ สิบสาม ปี เป็นนักเรียนชั้นม .หนึ่ง ในโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ใจกลางเมือง ห้องศิลปะของโรงเรียนเป็นที่ที่ฉันรู้สึกปลอดภัย ท่ามกลางกลิ่นสีน้ำมัน และแสงแดดลอดผ่านหน้าต่างฝุ่นจับ บ่ายวันหนึ่ง ขณะวาดภาพฟงสุยบนผ้าใบในห้องศิลปะหลังเลิกเรียน ฉันสังเกตเห็นสีแดงเข้มหยดลงบนภาพ ทั้งที่ฉันใช้แต่สีน้ำเงินและเขียว ฉันมองไปรอบๆ แต่ไม่มีใครอยู่ ภาพที่ฉันวาดเริ่มเปลี่ยนเป็นเงาคล้ายเด็กผู้หญิงที่มีผมยาวปิดหน้า ใจฉันเต้นแรง คืนนั้นฉันฝันถึงเด็กคนนั้น เธอกระซิบว่า มิ้น เธอเห็นฉันแล้ว ฉันตื่นด้วยกลิ่นสีน้ำมันคาวๆและพบรอยแปรงสีแดงเปื้อนบนหมอน ฉันเล่าเรื่องให้ครูศิลป์คุณครูวัยกลางคนที่ใจดีแต่เคร่งขรึมฟัง เธอหน้าซีดและเล่าตำนานของโรงเรียนว่า เมื่อ สิบห้า ปีก่อน มีเด็กหญิงชื่อน้องฟ้าที่วาดภาพในห้องศิลปะจนดึก และเสียชีวิตอย่างปริศนา ชาวบ้านเชื่อว่าน้องฟ้าถูกวิญญาณในภาพวาดที่เธอสร้างจับตัวไว้ เพราะเธอใช้สีต้องห้าม สีแดงที่ผสมจากของศักดิ์สิทธิ์ในโรงเรียน ฉันไม่เชื่อเรื่องผี แต่คืนนั้นขณะจัดกระเป๋า ฉันได้ยินเสียงร้องไห้จากล็อกเกอร์ในห้องศิลปะ ฉันเปิดดูพบภาพวาดเก่าที่มีเด็กหญิงผมยาว ด้านหลังเขียนว่า มิ้นช่วยฉัน ด้วยสีแดงเข้ม ใจฉันหนาวเย็น ราวกับมีลมเย็นพัดผ่าน ฉันเริ่มหวาดกลัว เสียงร้องไห้ของเด็กหญิงดังในหัวทุกคืน ภาพวาดของฉันเริ่มเปลี่ยนไปเอง แม้ฉันจะพยายามวาดฟงสุยที่ร่าเริง แต่เงาของเด็กหญิงผมยาวก็ปรากฏทุกครั้ง ฉันรู้สึกเหมือนถูกจับตามองจากมุมมืดของห้องศิลปะ แสงไฟในห้องเริ่มกระพริบเมื่อฉันอยู่คนเดียว ฉันสืบจากสมุดบันทึกเก่าของชมรมศิลปะ และพบว่าน้องฟ้าตายหลังจากวาดภาพที่มีสีแดงเข้ม ซึ่งครูศิลป์ในตอนนั้นสั่งห้าม ฉันเริ่มสงสัยว่าสีแดงนั้นมาจากไหน คืนนั้นฉันพบรอยขีดข่วนบนผ้าใบ เป็นคำว่า ฉันเจ็บ ฉันรู้สึกผิดโดยไม่รู้สาเหตุ ราวกับมีอะไรในใจที่ฉันลืมไป ฉันตัดสินใจแอบเข้าไปในห้องเก็บของศิลปะตอนเย็น ฉันพบขวดสีแดงเก่าในกล่องไม้ที่มีฝุ่นเกาะหนา ฉลากเขียนว่าห้ามใช้ ฉันเปิดดูพบว่ามันมีกลิ่นคาวเหมือนเลือดผสมสีน้ำมัน ในกล่องมีสมุดบันทึกของน้องฟ้า เขียนว่า มิ้น เธอรู้ว่าฉันตายยังไง ฉันตัวสั่น เพราะฉันไม่เคยรู้จักน้องฟ้า แล้วทำไมเธอถึงรู้ชื่อฉัน ฉันฝันถึงเธอคืนนั้น เธอยืนในห้องศิลปะ ชี้ไปที่ขวดสีและร้องว่า พวกเขาทำร้ายฉัน ฉันตื่นด้วยรอยขีดข่วนที่มือเหมือนถูกเล็บขูด ใจฉันหนักอึ้ง ราวกับความทรงจำบางอย่างกำลังจะผุดขึ้นมา ฉันไปหาคุณตาแจ้ง หมอผีที่แม่เคยพูดถึง เขาบอกว่าน้องฟ้าถูกผูกไว้ด้วยความแค้นจากภาพวาดที่เธอสร้าง และอาจเลือกฉันเพราะเงาแห่งความผิดในใจ เขาทำพิธีในห้องศิลปะ จุดธูปและร่ายมนต์เพื่อปลดปล่อยวิญญาณ แต่ระหว่างพิธีไฟในห้องดับลง และสีแดงจากขวดเก่าเริ่มไหลลงพื้นเป็นลายคำว่า มิ้น เธออยู่ตรงนั้น คุณตาแจ้งหน้าซีด และบอกว่ามีพลังงานร้ายในโรงเรียน ฉันกลับไปตรวจสมุดบันทึกของน้องฟ้า และพบข้อความใหม่ มิ้น อย่าเชื่อครูศิลป์ ฉันเริ่มสงสัยว่าครูศิลป์อาจรู้ความจริงเกี่ยวกับการตายของน้องฟ้า และฉันอาจมีส่วนเกี่ยวข้องโดยไม่รู้ตัว ฉันเริ่มมีภาพแวบในหัว ภาพเด็กหญิงร้องไห้ในห้องศิลปะ ฉันรู้สึกผิดอย่างรุนแรง ราวกับเคยทำอะไรเลวร้าย ฉันไปหานักจิตบำบัดที่โรงเรียนแนะนำ ภายใต้การสะกดจิต ฉันเห็นตัวเองตอนห้าขวบในเมืองนี้กับพี่สาว ฉันจำได้ว่าพี่สาวเคยเป็นสมาชิกชมรมศิลปะ วันหนึ่ง ฉันแอบตามพี่สาวไปที่ห้องศิลปะ และเห็นเธอกับครูศิลป์ล็อกเด็กหญิงคนหนึ่งไว้ในห้องเก็บของ ฉันได้ยินเสียงร้องไห้ แต่พี่สาวบอกว่าอย่าบอกใคร มันแค่แกล้ง และครอบครัวเราย้ายออกไป ฉันตื่นจากภวังค์ด้วยน้ำตา ความรู้สึกผิดท่วมท้น ราวกับฉันเป็นส่วนหนึ่งของโศกนาฏกรรมนั้น ฉันกลับไปที่ห้องศิลปะ และพบรอยขูดใหม่บนผ้าใบ เป็นคำว่า เธอรู้ ฉันเผชิญหน้ากับครูศิลป์ในห้องศิลปะ เธอหน้าซีดเมื่อฉันถามถึงน้องฟ้า และยอมรับด้วยน้ำตาว่าเมื่อ สิบห้า ปีก่อน น้องฟ้าพบว่าครูศิลป์และพี่สาวของฉันขโมยสีราคาแพงจากโรงเรียน เพื่อขาย น้องฟ้าขู่จะบอกผอ พี่สาวและครูศิลป์จึงล็อกเธอไว้ในห้องเก็บของเพื่อขู่ แต่ลืมปล่อยจนเธอขาดอากาศตาย จากนั้นสร้างตำนานผีในภาพวาดเพื่อปกปิดความจริง ฉันเคยเห็นเหตุการณ์นั้นตอนเด็ก แต่พี่สาวข่มขู่ให้ฉันเงียบ เงาของน้องฟ้าที่ตามฉันไม่ใช่วิญญาณ แต่เป็นความรู้สึกผิดที่ฉันกดทับไว้ เพราะฉันไม่เคยช่วยเธอ ฉันร้องไห้และขอโทษที่หน้าภาพวาดของน้องฟ้า เงาของเธอปรากฏครั้งสุดท้าย ยิ้มเศร้าๆ และกระซิบว่า มิ้น อภัยให้ตัวเองนะ